สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะส่วนต้นมะเขือเทศของยายปานเนาะใบจุดใบด่างใบไม่สวยเลยนะคะ แตกยอดออกมาออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังออกดอกเลย แต่เขาเป็นเพี้ยเนาะแล้วก็ใบจุดใบด่างแบบนี้นะคะ คืออาการเป็นเพี้ย วันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงปุ๋ยนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงให้กับต้นมะเขือเทศของเราด้วยค่ะ เราจะไปดูปุ๋ยที่ยายปานจะใช้บำรุงวันนี้เลยนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปานใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำซาวข้าว ส่วนน้ำซาวข้าวนี้เรามีมากมีน้อยเก็บไว้ได้เลยนะคะ เราจะใช้เยอะก็ได้นะคะ ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ยายปานก็ใช้ประจำเนาะ ต่อมายายปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ มีวิตามินมากมายเลยนะคะ ยายปางก็จะเอาใส่ลงไป2ฝานะคะ ต่อมายายปางก็จะใช้ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เร่งการติดดอกติดผลได้ดี ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงามนะคะยายปางก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะ ต่อมายายปางก็จะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะ เพราะว่าที่บ้านจะใช้น้ำส้มควนไม้ประจำนะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆ ที่มากัดกินใบผักของเราเนี่ยค่ะ ในน้ำส้มควนไม้นะคะเขาจะมีกลิ่นฉุนไล่แมลงได้อย่างดีเลย เป็นสารมาจากธรรมชาตินะคะ การเผาถ่านเนาะ ยายปางก็จะเอาใส่ลงไป4ช้อนโต๊ะ ส่วนน้ำส้มควนไม้ยายปางก็จะผสมลงไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการง่าย เราทั้งบำรุงทั้งไล่แมลงพร้อมกันไปเลยค่ะ ยายปางก็จะใช้ประจำนะคะ ก็จะหมดขวดแล้ว เราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ยายปางก็เตรียมน้ำไว้10ลิตรนะคะ ถังละ5ลิตร เพราะว่าถังยายปางเล็ก ค่ะ เทแบ่งครึ่งเนาะ ผสมน้ำ10ลิตรค่ะ เราก็ไปรดกับพืชผักของเราได้เลยนะคะ ยายปางก็จะใช้รดเลยนะคะ รดบนยอดเลยเนาะเลย นี่ค่ะ รดไปเลย ป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงพืชผักของเราเนี่ยค่ะ ให้ใบเขียวใบงามแตกยอดได้ดี ติดดอกติดผลได้ดีนะคะ ยายปางก็จะใช้รดอาทิตย์ละ2ครั้ง ใช้รดเลย รดให้ชุ่มเลยค่ะ ป้องกันพวกแมลงด้วย หรือใครจะใช้ฉีดพ่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผล มาดูพริกของยายปานค่ะกำลังลูกแดงเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บเขาเลยเห็นไหมคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดียายปานก็จะมาลดป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็ทำให้พริกของเราเนี่ยค่ะติดดอกติดผล ใช้รดได้เลย พริกนะคะยายปานเพิ่งปลูกเอาไว้นะคะกำลังแตกยอดได้ดีเลย ผักกาดนะคะที่ยายปานหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะกำลังงอกอย่างงามเลยใบก็เริ่มเขียวนะคะใช้รดได้เลยค่ะ ส่วนผักกาดกระถางนี้นะคะกำลังเจริญเติบโตเลย ป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็บำรุงพืชผักของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะคะ ที่ยายปานหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะกำลังเจริญเติบโต ชีนะคะกำลังงอกเลยที่ยายปานหว่านพร้อมกันกับผักบุ้งเนาะแล้วก็ผักกาด นะคะ เห็นไหมคะผักบุ้งผักกาดเจริญเติบโตงอกงามเร็วมากเลย ปานก็จะใช้รดเนาะ ใช้รดนะคะบำรุงกับพืชผักต้นเล็กๆต้นก้านอ่อนแบบนี้ก็รดได้นะคะ สูตรนี้ค่ะ ผู้ชมก็ลองไปบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะ ของใครที่ยังไม่ติดดอกติดผล และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเพี้ยใบจุดใบด่างเขือของเราจะได้ติดดอกติดผลดก นะคะ แล้วก็แตกยอดออกมาออกดอกตลอดเลย ลองทำใช้ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ